Fx ของเราก็คือรูป x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ รูปสมการ f prime x ของเราเนี่ยมันก็จะต้องเป็น เอาสมการนี้มาดิฟครับ ลองดูนะครับเดี๋ยว พิมพ์ให้ดู ตรงนี้อย่างสมการที่เป็นรูปสมการของ f prime x เนี่ย มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สอง x บวก สองถูกไหมครับ ทีนี้ คราวนี้เราก็พร้อมที่จะคำนวณแล้วตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวเราต้องกำหนดตัวนี้ก่อนเราต้องกำหนดค่าความผิดพลาดที่ยอมรับได้ก่อน สมมุติว่าข้อนี้เนี่ยเรากำหนด tolerance หรือว่าความผิดพลาดที่ยอมรับได้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า error ของเรา เล็กกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเราหยุดคำนวณได้นะครับ เสร็จแล้วโดยทั่วไปเนี่ยในระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนี่ย ในการคำนวณรอบแรกเนี่ยเราต้องเลือกค่าเริ่มต้นนะครับ เราเรียกว่าเป็น initial value หรือว่า initial guess ของตัวแปรเนี่ยเป็นการทำนายค่าเริ่มต้นเนี่ยเลือกมาก่อน สมมติข้อนี้เราเลือกทำนายเป็นศูนย์นะครับ ก็ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย เรารู้ว่าคำตอบจริงมันเป็น x เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมครับรากของสมการมันเป็นลบหนึ่ง ก็ เราจะทดตัว error จริงเนี่ยเทียบไว้ให้ด้วยจริงๆเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้จริงๆเราไม่รู้หรอกเวลาเราทำงานจริงๆตัวนี้เราจะไม่รู้แต่ว่าตรงนี้แต่ว่าในตัวอย่างนี้เราจะแสดงค่าเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเมื่อ error โดยประมาณมันเล็ก error จริงจะเล็กกว่านั้นเสมอนะครับ อลองดูนะครับสมมุติในรอบแรกเนี่ย รอบ i เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ เราเลือกที่จะใช้ค่าเริ่มต้น x เท่ากับศูนย์นะครับตามที่โจทย์กำหนดตรงนี้นะครับให้เริ่มเดาค่าแรกเป็น x เท่ากับศูนย์ คราวนี้ ผมจะหาคำตอบจากวิธีนี้เนี่ยผมต้องเอา x เริ่มต้นไปลบด้วยฟังก์ชันส่วน f prime ถูกไหมครับ เอาฟังก์ชันเราคิดยังไงอ่ะฟังก์ชันของเราก็คือ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ เราเลือกใช้ x เราเลือกทำนายว่า x จะเป็นศูนย์เนี่ยเราก็เอาศูนย์ไปแทนในนี้เลยครับ พอศูนย์ไปแทนในนี้ fx ของเราก็เลยได้หนึ่ง นะครับ เราต้องเราต้องการค่า f prime x ใช่ไหมครับก็คือเราก็ต้องเอา x เท่ากับศูนย์เนี่ยไปแทนในรูปสมการของ f f prime x ผมแทนศูนย์ตรงนี้ ก็แปลว่า f prime x ของผมต้องเป็นสอง นะเพราะฉะนั้น x ใหม่เราก็เลยคำนวณจากสูตรนี้ได้เป็น ศูนย์ใช่ไหมครับ ลบหนึ่งส่วนสอง นะมันก็เลยออกมาเป็นติดลบ ศูนย์จุดห้า นะครับลบ ลบหนึ่งส่วนสองอะไรก็คือลบ ศูนย์จุดห้า ทีนี้รอบแรกเนี่ย รอบเริ่มต้นเนี่ยผมมักจะไม่ไม่นับอะครับก็คือรอบเริ่มต้นผมมักจะเรียกมันเป็นรอบที่ศูนย์ก็คือไม่นับคือทำฟรีก่อนหนึ่งรอบ เพราะในรอบเริ่มต้นเนี่ยผมจะไม่คิดค่า error อะไรเลยเพราะว่ามันคิดไม่ได้นะครับ อย่าง error โดยประมาณเนี่ยมันต้องเอา x เก่าลบ เอ่อ x ใหม่ลบ x เก่าหาร x ใหม่เนี่ยตอนนี้เราเพิ่งจะมี x เดียวเองก็คือ x เริ่มต้นมันก็เลยไม่รู้จะไปจับคู่ลบกับใครนะครับ คราวนี้พอผมขึ้นรอบใหม่ วิธีโดยทั่วไปก็จะคล้ายๆกันอีกนะครับก็คือ ค่าตัว ค่าตัว คำตอบเก่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ย มันจะถูก มันจะถูกขยับ มาเป็นค่าเริ่มต้นของรอบถัดไป นะครับ ผมเขียนไม่ค่อยดีนะก็คือ ค่าคำตอบจากรอบที่แล้วเนี่ยมันมักจะมากลายเป็นค่าเริ่มต้นในรอบถัดไปนะครับ อ่าอย่างนี้จะได้ไม่บังเครื่องหมาย ผมก็ ดึงเอา ลบ ศูนย์จุดห้า มาเป็นค่าเริ่มต้นในการคำนวณรอบที่หนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะหาคำตอบใหม่เนี่ยผมก็ต้องคำนวณจากสูตรนี้ใช่ไหมครับตัวนี้จะกลายเป็นคำตอบเก่าไปแล้วเป็นค่าเริ่มต้นของรอบไปแล้วนะครับ ผมก็คำนวณ x ใหม่จากการที่เอา x เก่าเนี่ยตั้ง ลบด้วยฟังก์ชันส่วนด้วย f prime นะครับ ตอนนี้ค่าเริ่มต้นของรอบที่หนึ่งมันเป็นลบ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับผมก็เอาลบ ศูนย์จุดห้า ไปแทนในนี้ ใน x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนี่นะครับแทนคำนวณออกมาได้ได้ ศูนย์จุดสองห้า เสร็จแล้วผมก็เอาลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยไปแทนในสมการ f prime x ก็ สอง x บวกสองเนี่ยนะครับถ้า x เป็นลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ย f prime x มันจะกลายเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบใหม่ของผมตรงนี้ก็เกิดจากการเอา x เก่า ลบด้วย f ส่วน f prime มันก็เลยได้เท่านี้ออกมานะครับ ทีนี้ ตัว error สมบูรณ์เอ้ยโทษ error แต่ error โดยประมาณแต่เป็นเชิงสมบูรณ์เนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็คือ x ใหม่ลบ x เก่านะครับก็คือ x ใหม่ ลบ x รอบที่แล้วนะครับก็เลยได้เท่านี้นะครับ ก็ดูที่ขนาดอย่างเดียวนะครับ แล้ว error โดยประมาณที่เป็นเชิงสัมพัทธ์ล่ะก็คือ x ใหม่ ลบ x เก่า หาร x ใหม่ ถูกไหมครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า หาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นแหละก็กลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ทีนี้เนื่องจากข้อนี้เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับเราคำนวณค่า error จริงเทียบให้ดูด้วย คำตอบจริงคือลบหนึ่งถูกไหมครับ คำตอบโดยประมาณของเราคือลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้น error จริงมันอยู่ที่ลบ เอ่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เหมือนกันนะครับดูขนาด ส่วน error โดย error เชิงสัมพัทธ์ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แล้วหารด้วยลบหนึ่งใช่ไหมครับ หารด้วยค่าจริงนะครับหารด้วยค่าคำตอบจริงมันก็ออกมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็บรรทัดนี้เราก็เห็นนะครับ error โดยประมาณจากวิธีเชิงตัวเลขเนี่ยกับ error จริงเนี่ย ยังไงซะ error โดยประมาณมันใหญ่กว่าเสมอ นะครับอ้าว คราวนี้พอเราจะขึ้นรอบถัดไปเราจะเริ่มทำคล้ายๆเดิมแล้วนะครับก็จะเริ่มทำซ้ำๆแล้ว คำตอบ คำตอบเมื่อรอบที่แล้วจะถูกลากมาเป็นค่าเริ่มต้นในรอบถัดไปนะครับ ผมคำนวณหาคำตอบใหม่ในรอบถัดไปด้วยการเอา x เริ่มต้นลบด้วย f หาร f prime นะครับก็ได้คำตอบใหม่ออกมา ผมก็คำนวณ error ทิ้งเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดจาก x ใหม่ ลบ x เก่าหาร x ใหม่นะครับ ขอโทษ error สมบูรณ์คือ x ใหม่ลบ x เก่าก่อนนะครับส่วน error สัมพัทธ์ก็คือ x ใหม่ลบ x เก่าหาร x ใหม่ก็ออกมาเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน error จริงเราก็ไปเทียบกับลบหนึ่งครับว่ามันเป็นต่างกันเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บรรทัดนี้เราก็ยังเห็น error โดยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใหญ่กว่า error จริง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอผมจะขึ้นรอบถัดไปผมก็ เอาคำตอบเมื่อรอบที่แล้วมาเป็นค่าเริ่มต้นของรอบถัดไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็คำนวณ f x f prime x นะครับ x ใหม่ก็เกิดจาก x เริ่มต้นลบ f ส่วน f prime ใช่ไหมครับก็ได้คำตอบนี้ออกมา หา error ไว้ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ เงื่อนไขในการหยุดคำนวณก็คือเมื่อไหร่ก็ตาม error ของเราเล็กกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็หยุดได้งั้นเราก็ดูตรงนี้ครับดูคอลัมน์นี้ ขอโทษ ดูคอลัมน์นี้ครับดูว่าเมื่อไหร่มันต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็หยุดได้ เราก็จะเห็นว่ามันลดลงเรื่อยๆถูกไหมครับสามสิบหรือสิบสี่หรือหกหรือสามหรือหนึ่ง พอถึงรอบที่หกปุ๊บ error มันต่ำกว่าหนึ่งละมันเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ งั้นเราก็หยุดคำนวณที่รอบนี้ได้แล้วเราก็หยิบ คำตอบ x ใหม่ล่าสุดเนี่ยมาเป็นคำตอบนะครับ ก็ปรากฏว่าข้อนี้ตอบลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าสองสอง ด้วยความผิดพลาด โดยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามันก็มีจุดที่ต้องพูดอยู่ สองสาม จุดนะครับจุดแรกก็คือเราเห็นแล้วว่ามันคำตอบมันเป็นคำตอบโดยประมาณมันไม่ใช่ลบหนึ่งเป๊ะใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในในเชิงตัวเลขเนี่ยแล้วในวิธีเชิงตัวเลขเราก็จะพูดแบบนี้นะครับก็คือ คำตอบในข้อนี้เนี่ยทำด้วยวิธีนิวตันรับสันแล้วเนี่ยเราได้คำตอบว่า เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าสองสอง โดยประมาณ ที่ความผิดพลาดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จุดแรกคำตอบไม่ใช่คำตอบจริง เป็นคำตอบโดยประมาณมีค่าความผิดพลาดเกิดขึ้น สอง เอ่อ Error โดยประมาณที่เราใช้เนี่ย ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันเล็กกว่า tolerance เนี่ย ก็แปลว่า error จริงจะเล็กกว่า tolerance ด้วยเสมอนะครับก็จะเห็นว่าพอคำนวณมากรอบไปเนี่ย error โดยประมาณกับ error จริงมันจะเริ่มใกล้เคียงกันละแต่ว่ายังไงตัวนี้จะใหญ่กว่าเสมอ เพราะฉะนั้น ถ้าตัวใหญ่มันมีค่าน้อยกว่าค่าที่ยอมรับได้ก็แปลว่าตัวเล็กก็ต้องเล็กกว่านั้นเสมอแหละนะเพราะฉะนั้น error โดยประมาณเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ในการเช็คว่าหยุดคำนวณได้หรือยังเนี่ยได้นะครับ อันนี้พอ พอเห็นภาพนะครับว่าระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองจินตนาการดูนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องคำนวณด้วยมืออย่างเดียวเราก็ทดเลขเยอะใช่ไหมครับ มันตอนต้นบทมันก็เลย มีการพูดว่าเออวิธีนี้มันอาจจะยุ่งยากซับซ้อนคิดเลขเยอะอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเราใช้โปรแกรมพวก spreadsheet อย่าง Excel คำนวณเนี่ย ตั้งสูตรสองแถวแรกเสร็จปุ๊บที่เหลือเราก็ลากคือ copy ลงมาหมดเลยเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะไม่กี่นาทีก็ออกละนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องยุ่งยากซับซ้อนอะไรเนี่ย มันจะไม่ใช่ปัญหาละขอให้เราเข้าใจกลไกของวิธีจัดลำดับความคิดได้เราก็คิดเลขได้ง่ายละนะครับมีคอมพิวเตอร์มาช่วยนี่เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ บทที่หนึ่งเนี่ยจะบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราววิดีโอชุดหน้าเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในกลุ่มวิธีแรกในเรื่องการหารากของสมการนะครับ